สวัสดีครับรายการประวัติศาสตร์ข้างหมอนก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่าเกร็ดพงศาวดารเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะถึงช่วงของพระมหาธรรมราชาที่3เพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงพระมหาธรรมราชาที่3กับพระมหาธรรมราชาที่4เนี่ยมันเป็นช่วงที่จารึกต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเลือนลางแล้วก็จะระบุค่อนข้างยากนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องการอาศัยการสันนิษฐานเข้ามาช่วยเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแต่ทีเนี้ยผมมานั่งทบทวนประวัติศาสตร์ช่วงที่ก่อนหน้าเนี้ยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะมันมีบางเรื่องไว้ที่เราน่าจะลืมตีความไปหรือลืมเล่าไปนะครับอย่างแรกเลยนะก็คือเรื่องของพระมหาธรรมราชาที่1เนี่ยหรือพระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยตอนท่านขึ้นครองอาณาจักรเนี่ยท่านไม่ได้ขึ้นครองมาแบบอาณาจักรมันอยู่ปกตินะจำได้ไหมว่าพระมหาธรรมราชาที่1เนี่ยก็คือเป็นลูกของพญาเลอไทยตั้งแต่ยุคสมัยพญาเลอไทยเนี่ยเราจะเห็นสัญญาณแห่งความอ่อนแอของอาณาจักรขึ้นมาแล้วเพราะว่าตอนนั้นมหาเถรศรีสัทธาเนี่ยก็จะมีบันทึกว่าเฮ้ยมีคนมาบุกที่พิษณุโลกแล้วมหาเถรศรีสัทธาซึ่งเป็นผู้ครองพิษณุโลกอยู่เนี่ยต้องเอาช้างออกไปต่อสู้อย่างน้อยคือ2ครั้งครั้งหนึ่งก็คือสมัยพ่อท่านนะฮะอีกครั้งหนึ่งก็คือสมัยตัวท่านเนี่ย2ครั้งเนี่ยที่ต้องมีการเอาช้างออกไปต่อสู้ชนช้างกันเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างน้อยที่สุดแปลว่าเมืองพิษณุโลกสองแควตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในขอบอาณาจักรที่เข้มข้นหมายความว่ายังเป็นการปกครองแบบหลวมๆอยู่แสดงว่าสมัยพญาเลอไทยเนี่ยอำนาจของสุโขทัยเนี่ยไม่ได้เหนือกว่าพิษณุโลกแบบจำเป็นจะต้องกลัวก็คือเป็นเมืองที่ยอมรับนับถือกันให้ความนับถือกันยอมเป็นเมืองขึ้นกันแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้านายโดยสมบูรณ์แบบไม่ได้ส่งลูกส่งหลานไปครองอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือแปลว่าแม้แต่เมืองตรงบริเวณพิษณุโลกเนี่ยมันก็เริ่มมีอำนาจอื่นเข้ามาต่อสู้ด้วยแล้วก็แสดงว่าพระมหาธรรมราชาเลอไทยเนี่ยไม่ได้มีความเข้มแข็งในอาณาจักรมากแล้วปรากฏการณ์ที่สองก็คือหลังจากพระธรรมราชาเลอไทยท่านโดนบังคับให้ออกบวชเมื่อท่านโดนบังคับให้ออกบวชแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนั้นน่ะสายอำนาจอื่นเนี่ยก็คือพญาง่วนำถมเนี่ยเขามีอำนาจมากกว่าท่านถึงโดนบังคับให้ออกบวชแต่พญาง่วนำถมเองเนี่ยแม้ท่านจะได้ขึ้นครองราชย์แทนที่พญาเลอไทยที่ท่านบังคับให้ออกบวชแล้วเนี่ยแต่กับพญาลิไทยเนี่ยท่านดันไม่ได้ให้ไปบวชด้วยหรือไม่ได้ปลดออกจากอำนาจไปด้วยคราวนี้คำถามคือเอ๊ะทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะในเมื่อเราก็รู้นี่ว่าอำนาจเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งหอมหวนอยู่ดีคำตอบง่ายๆมี2แบบครับแบบที่1ก็คือว่าท่านทำตามกฎหมายก็คือสมบัติเนี่ยให้ไว้แก่น้องหรือให้ไว้แก่ลูกก็ตามการแบ่งสมบัติที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าเฮ้ยเราจะเป็นคนดีขนาดนั้นจริงๆเหรอในเมื่อเรารู้ว่าอีกหน่อยเนี่ยลูกของพญาเลอไทยเนี่ยต้องมาแย่ง สมบัติกับลูกของเราแน่ๆเลยหลังจากเราตายไปแล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าไม่เพราะฉะนั้นถึงมาที่สมมติฐานที่2ก็คือจริงๆตอนนั้นอ่ะพระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยท่านครองเมืองศรีสัชนาลัยอยู่แล้วถ้าท่านครองเมืองศรีสัชนาลัยอยู่แล้วท่านก็มีอำนาจอยู่พอสมควรแล้วแม้แต่พญาง่วนำถมเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าจะปราบมหาธรรมราชาลิไทยได้นะครับ ดูภาพใหม่นะครับจากเดิมพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเนี่ยเราคิดว่าท่านขึ้นมาครองราชย์หลังจากพ่อของท่านก็คือพญาเลอไทยแต่จริงๆไม่ใช่พญาเลอไทยเนี่ยตอนครองอำนาจเนี่ยบ้านเมืองเริ่มมีความแตกแยกสังเกตได้จากพิษณุโลกเนี่ยมีคนมาบุกและท่านก็ไม่สามารถจะส่งลูกหลานไปครองที่พิษณุโลกได้ด้วยแปลว่าอำนาจท่านไม่เยอะพอนะครับอันที่สองก็คือเมื่อท่านถูกบังคับให้ออกบวชอันนี้แปลว่าโอ้โหอำนาจท่านสู้พญาง่วนำถมก็ไม่ได้แสดงว่าท่านเนี่ยอำนาจน้อยมากและบ้านเมืองคงแตกแยกมากนะฮะแล้วเมื่อพญาง่วนำถมขึ้นมาพญาง่วนำถมก็ไม่มีอำนาจพอที่จะยึดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จแล้วก็ประหารพญาลิไทยด้วยซ้ำก็ต้องให้พญาลิไทยยังคงอยู่ที่เมืองศรีสัชนาลัยซึ่งจะจุดปัญหาต่อมาเมื่อพญาง่วนำถมตายไปแล้วสวรรคตไปแล้วพญาลิไทยก็ยกพวกจากศรีสัชนาลัยนั่นแหละเข้ามายึดกรุงสุโขทัยและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดการต่อสู้แย่งชิงจนถึงการนองเลือดจริงๆในการยึดครองบัลลังก์ของสุโขทัยจะเห็นว่าตอนนี้พระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยขึ้นมาครองราชย์เนี่ยบ้านเมืองก็แตกแยกแล้วนะบ้านเมืองแตกแยกอาณาจักรเชียงทองเมืองเชียงทองเมืองบางพานอะไรพวกนี้ล้วนตั้งตัวเป็นเอกราชหมดแล้วนั่นคือสาเหตุที่พระมหาธรรมราชาลิไทยต้องไปปราบเมืองต่างๆถ้าสมัยนั้นจารึกก็จะแบบเอ้ยแวะปราบเมืองสามโลกอะไรประมาณนี้จนในที่สุดไอ้เหตุการณ์นี้แหละมันถึงทำให้ท่านไปปราบเพลินไปหน่อยไปปราบเอาเมืองของลพบุรีเข้าไปของอยุธยาเข้าไปสุดท้ายก็เลยโดนยึดอำนาจที่พิษณุโลกอีกข้อถัดไปนะครับมันจะมีช่วงปลายของช่วงประวัติของพระมหาธรรมราชาลิไทยเนี่ยที่ต้องไปครองเมืองพิษณุโลกอยู่ประมาณ7ปีแต่เดิมเนี่ยเราก็จะคิดว่าโอ้ท่านโดนบังคับโดนแลกเมืองว่าเฮ้ยถ้าท่านเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยอยากได้เมืองพิษณุโลกคืนเนี่ยท่านก็ต้องไปครองเมืองพิษณุโลกแล้วก็ยกเมืองให้น้องสาวครองแต่ถ้าเกิดเราเอาเหตุการณ์เนี้ยเทียบกับของอยุธยาล่ะมันจะเป็นยังไงสมัยอยุธยาเนี่ยมันมีสงครามก็คือช่วงพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยท่านก็พอขึ้นครองราชย์เนี่ยตอนแรกท่านอยู่พิษณุโลกนะพอขึ้นครองราชย์เนี่ยมันเกิดสงครามระหว่างล้านนาโดยพญาติโลกราชกับอยุธยาโดยพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยขึ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่พระบรมไตรโลกนาถต้องทำเนี่ยก็คือว่า ด้วยความที่ศัตรูเนี่ยถ้าเทียบกันสมัยนั้นนะถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเนี่ยพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยยังไงก็สู้พระยาติโลกราชไม่ได้ในความยิ่งใหญ่ในการชาสงครามอาณาจักรต่างๆเนี่ยสู้ไม่ได้แต่สิ่งที่ต้องสู้ก็คือการแย่งเมืองพิษณุโลกกันทำไมต้องแย่งเมืองพิษณุโลกกันเพราะว่าพิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองสำคัญมากสำคัญมาจนสิ้นกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเมืองเนี่ยมันสำคัญในเมื่อเมืองนี้มันสำคัญเนี่ยการที่พระบรมไตรโลกนาถเนี่ยต้องขึ้นไปครองที่พิษณุโลกด้วยตัวเองเพื่อยันศึกกับพระบรมติโลกราชเนี่ยก็คือเหมาะสมถูกต้องไหมไม่งั้นก็ยันศึกกันไม่ได้อันที่สองแล้วกรุงศรีอยุธยาให้ใครครองล่ะก็ให้ลูกครองใช่ไหมฮะลูกก็มีหน้าที่ต้องค้าขายแต่ลูกก็มีสถานะเป็นกษัตริย์เหมือนกันนะแต่ลูกก็มีหน้าที่ต้องค้าขายครองเมืองส่งอาหารส่งกำลังรบมาให้พ่อเพราะพ่อต้องรบอยู่กองหน้าตลอดเวลาคือพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยต้องรบอยู่ในกองหน้าตลอดเวลาถ้าเกิดเราตีความแบบนี้แล้วเราเอามาเทียบกับพญาลิไทยเราจะเห็นว่าการวางประวัติศาสตร์ของพญาลิไทยเนี่ยคือไม่ให้เกียรติท่านเลยใช่ไหมฮะในเมื่อพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยต้องขึ้นมาครองพิษณุโลกแปลว่าพิษณุโลกมันสำคัญเช่นเดียวกันพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งเนี่ยหลังจากพลาดท่าเสียเมืองไปแล้วต้องมาครองพิษณุโลกก็เพราะพิษณุโลกมันสำคัญไงมันคือเหตุผลเดียวกันพิษณุโลกมันสำคัญมากมันเป็นอนาคตมากๆท่านก็ต้องลงมาครองแสดงว่าในเวลานั้นพิษณุโลกสำคัญที่สุดเหมือนกันพระบรมไตรโลกนาถก็มองว่าพิษณุโลกสำคัญที่สุดเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายของอาณาจักรจึงต้องเอาคนที่เก่งที่สุดก็คือตัวเองนั่นแหละมาครองที่พิษณุโลกเพราะฉะนั้นพระบรมไตรโลกนาถกับพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทำเหมือนกันก็คือเอาตัวเองมาครองพิษณุโลกพระบรมไตรโลกนาถครองพิษณุโลกจนกระทั่งสวรรคตเพราะว่าท่านสวรรคตหลังพระตรีโลกนาถเนี่ยแค่ปีเดียวนะคะทีนี้เนี่ยมหาธรรมราชาก็เหมือนกันก็ต้องมาครองพิษณุโลกเพื่อยันศึกกับทางสุโขทัยแทบจะตลอดช่วงยุคทันสมัยของท่านเหมือนกันแต่บังเอิญคู่ศึกของท่านคือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยสวรรคตไปซะก่อนท่านก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ตลอดไปท่านก็เลยมีช่วงเวลาสุดท้ายที่ได้กลับไปสุโขทัยไงเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการที่มาครองเมืองเพื่อยันศึกเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเดียวกันเลยนะฮะมันเป็นเรื่องแบบเดียวกันเพราะว่าพิษณุโลกมันสำคัญแล้วศัตรูที่ท่านต้องยันเนี่ยมันไม่มีใครสู้ได้นอกจากตัวท่านถ้าสมัยนั้นก็คือพระเจ้าอู่ทองก็ไม่มีใครสู้ได้นอกจากตัวท่านเช่นเดียวกันพระตรีโลกราชเนี่ยก็ไม่มีใครสู้ได้นอกจากตัวพระบรมไตรโลกนาถทั้งสองคนเลยต้องมาอยู่ในเมืองที่สำคัญที่สุดก็คือเมืองพิษณุโลกนะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านมาครองพิษณุโลกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านโดนบังคับจริงๆอาจจะหมายความว่าโอ้มันอยู่ในช่วงที่ก้ำกึ่งการที่เอาตัวเองมาอยู่ตรงเนี้ยทำให้มันปลอดภัยกว่าซึ่งมันก็เหมือนพิษณุโลกสมัยพระบรมไตรโลกนาถนั่นแหละ